สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ และผู้ปกครองทุกท่านที่อยากจะให้น้องสอบเข้าโรงเรียนเตรียมวิศวะพระนครเหนือนะครับหรือเทคนิคไทยเยอรมันนะครับที่นี่ก็รับเด็กที่จบการศึกษาม สาม หรือม สี่ ที่มันจะมาสอบเข้าโรงเรียนเตรียมวิศวะแห่งนี้นะครับ และวันนี้ที่มาพบกับพี่ม่อนก็ต้องมีของดีๆมาให้ดูนะครับวันนี้พี่ม่อนจะเอาข้อสอบจริงๆในการสอบเข้าโรงเรียนเตรียมวิศวะพระนครเหนือ ในเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นข้อสอบปีล่าสุดจริงๆที่เราได้มานะครับเป็นข้อสอบ จริงที่มีที่เดียวที่ อี ที ซี เท่านั้นนะครับในข้อสอบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้อสอบใน part คณิตศาสตร์กันสักสี่ข้อนะครับสักสี่ข้อ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือข้อสอบจริงๆนะครับข้อสอบจริงๆที่ อี ที ซี มีนะครับ ก็บอกว่าเขียนฉลาก หนึ่งถึงยี่สิบ จำนวน ยี่สิบ ใบนะครับยี่สิบ ใบ ใส่ในกล่อง ทึบ แล้วสุ่มขึ้นมาหนึ่งครั้ง ความน่าจะเป็นที่สุ่มได้จำนวนเฉพาะ เอาละ มียี่สิบใบนะครับมียี่สิบใบ มีเลขหนึ่งถึงยี่สิบมียี่สิบใบ ต้องการได้จำนวนเฉพาะแปลว่าน้องก็ต้องมีความรู้ว่าอะไรคือจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะ มีตั้งแต่เลขอะไรบ้าง นะครับ จำนวนเฉพาะไม่รวมเลขหนึ่งนะครับก็จะไปเลขสอง นะครับ เลขสาม เลขสี่ไม่ได้ นะครับเลขสี่ไม่ได้เลขสี่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เลขห้าได้ นะ เลขหกไม่ใช่ นะเลขเจ็ดได้ เลขแปดเลขเก้าเลขสิบไม่ใช่ เลขสิบเอ็ดได้นะครับ เลขสิบสองไม่ได้ เลขสิบสามได้นะสิบสี่ไม่ได้สิบห้าไม่ได้สิบหก สิบเจ็ดได้ สิบแปดไม่ได้สิบเก้าได้นะครับ ก็แปลว่ามีทั้งหมด กี่ใบครับ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า แปด จากทั้งหมดยี่สิบ ก็เลยตอบ ป๊อปคือ เหตุการณ์ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส จำได้ไหมครับ เอ็น อี คือที่เราสนใจ เอ็น เอส คือทั้งหมด นะครับสนใจส่วนทั้งหมด ที่เราสนใจคือสนใจเฉพาะ ก็มีทั้งหมด แปด จากทั้งหมด ยี่สิบ เห็นไหมครับ พอได้ไหมครับ นี่คือเรื่องความน่าจะเป็นที่เราเรียนในตอนม สอง ม สาม ซึ่งข้อสอบก็ต้องยอมรับว่าแบบนี้ก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ไม่ได้ง่ายมากนะครับ ก็ถ้าเราได้เรียนในห้องบ้างนะครับมาเรียนเสริมบ้างก็จะได้ เทคนิคพวกนี้เข้าไปนะครับ โอเคเรามาดูข้อสองกัน นะครับ ข้อสอง ลองอ่านโจทย์ดีครับ เขาบอกว่า มีจำนวน สี่จำนวน พบว่าฐานนิยมสี่สิบ มัธยฐานสามสิบเก้า ค่าเฉลี่ยสามสิบแปดให้หา เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคขอโทษครับ เขาบอกว่าฐานนิยมสี่สิบมัธยฐานสามสิบเก้าค่าเฉลี่ยสามสิบแปดให้หาผลต่างค่ามากสุดและค่าน้อยสุด น้องว่า เลขสี่จำนวน ถ้าพี่ให้เลขสี่จำนวนแทน A B C D ข้อมูลไหนมีประโยชน์มากสุดครับ ข้อมูลไหนมีประโยชน์มากสุด ถูกต้องครับฐานนิยม ฐานนิยมคือสี่สิบมีประโยชน์มากสุด แปลว่าอะไร ฐานนิยมคือซ้ำ มากสุด เลขที่ซ้ำมากสุดก็คือต้องมีซ้ำอย่างน้อยสองตัวเป็นเลขสี่สิบ เราคิดว่าสองตัวไหนนะครับในบรรดา A B C D ใช่ครับต้องเป็น C D ทำไมต้องเป็น C D ล่ะครับ ก็ก็มัธยฐานมันคือสามสิบเก้า ไอ้คำว่ามัธยฐานคืออะไร ไอ้คำว่ามัธยฐานก็คือ ค่ากลางไง ค่ากลางคือสามสิบเก้า สามสิบเก้า สี่ตัวอะไรคือตรงกลางอะ สี่ตัวอะไรคือตรงกลาง ก็ B กับ C ไง ก็แปลว่า B บวก C หารสองเนี่ยมันต้องได้สามสิบเก้า แต่เรารู้ C นี่ว่า C สี่สิบ ก็แก้หา B ได้แล้วถูกไหมครับ นะฐานนิยมคือข้อมูลที่ซ้ำมากสุด มาตรฐานคือค่ากลาง กลางก็คือตัวกลางก็คือ B บวก C หารสองเท่ากับสามสิบเก้า ก็คูณสองขึ้นไปก็เป็น B บวก C เท่ากับ เจ็ดสิบแปด C มาได้สี่สิบ B เดียวก็เลยเหลือ สามสิบแปด ย้ายสี่สิบไปลบ ได้ B ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้ว เหลือ A จะหา A จากไหน ก็หา A จากคำว่าค่าเฉลี่ยไง ค่าเฉลี่ยคืออะไร ค่าเฉลี่ยก็คือผลรวม หารด้วยจำนวน ผลรวมหารด้วยจำนวน ค่าเฉลี่ยเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยคือสามสิบแปด ผลรวมก็เอา A บวกสามสิบแปดบวกสี่สิบบวกสี่สิบ หารจำนวนก็สี่ตัว ถูกไหมเขาบอกค่าเฉลี่ยคือสามสิบแปดก็เอาสี่ตัวเนี้ย บวกกันหารด้วยจำนวน ก็จะเท่ากับค่าเฉลี่ย เอาสี่คูณสามสิบแปดขึ้นไป คิดเลขออกมาครับ แปด สี่ สามสิบสองใส่สองทดสาม สี่ สาม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สี่สิบบวกสี่สิบเป็นแปดสิบ แปดสิบบวกสามสิบแปดได้หนึ่งหนึ่งแปด ย้ายหนึ่งหนึ่งแปดไปลบกับห้าสิบสองเหลือ A ก็คือสามสิบสี่ แปลว่าได้ A เล็กคือสามสิบสี่ ข้อสอบถามผลต่างค่ามากกับค่าน้อย มากสุดก็สี่สิบน้อยสุดก็สามสิบสี่ ผลต่างมันเท่าไหร่ครับ ก็ต้องเอาสี่สิบลบสามสิบสี่ นะครับ ก็เลยเหลือหก เป็นไง โจทย์แบบนี้ที่โรงเรียนมีกันไหมครับ โจทย์แบบนี้ที่โรงเรียนมีกันไหม คือบอกเลขมาสี่ตัว ให้ฐานนิยมมา การบอกฐานนิยมคือบอกสองตัว ให้มัธยฐาน มัธยฐานคือตรงกลาง ก็คือสี่ตัวตรงกลางก็คือ B กับ C บวกกันหารสองก็จะได้ตรงกลางก็จะแก้หา B ได้ ให้ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยก็คือผลรวมสี่ตัวหารด้วยจำนวนก็จะติด A ก็แก้หาก็จะได้ค่า A พอรู้ค่า A B C D เขาให้หาผลต่างระหว่างมากสุดกับน้อยสุดก็แค่เอามาลบกัน นะครับถ้าน้องได้เรียนที่โรงเรียนมาก็อาจจะมีโจทย์แบบนี้แต่ถ้าได้เรียนที่ อี ที ซี มีโจทย์แบบนี้แน่นอน นะโจทย์แบบนี้แน่นอน อ่ะ ลองไปดูอีกสักนิดหนึ่ง ทุกๆข้อ ที่ทำเนี่ย มันเป็นคะแนนที่จะทำให้เราสอบติดเตรียมวิศวะ เราสอบติดเตรียมวิศวะที่ได้ได้มันก็เป็นหนทางสู่การเป็นวิศวะ นะครับก็จะขอโควต้าเรียนดีเข้าวิศวะเลยหรือจะเอาไปสอบแอดมิชชั่นไปรอบสอบตรง ที แคท รอบหนึ่งรอบสองจะไปจุฬาเกษตรบางมดลาดกระบัง เอส ไอ ไอ ที ไปได้หมด นะครับ แล้วเด็กเตรียมวิศวะของที่พระนครเหนือเก่งไม่เบา นะครับเก่งไม่เบาอ่ะข้อสามมาดูกัน ข้อสามเขาให้รูปมาเขาให้มุมมาสามสิบ สี่สิบห้า สิบแปดเขาถามว่า y เท่าไหร่ ถามว่า y เท่าไหร่ ถ้า เองเรียนกับพี่นะเรียนที่ อี ที ซี พี่ก็จะมีเทคนิคนะพี่จะให้จำรูป นะพี่จะจำรูป สามสิบตรงเนี้ยหกสิบ พี่ให้จำรูปว่าติดสามสิบคือรูทสามติดหกสิบคือหนึ่งตรงนี้คือสอง พี่จำรูปนี้ แป๊บเดียวเองนะเดี๋ยวดูแวบเดียวตอบได้เลย พี่จำรูปนี้ นี่คือรูปที่พี่ให้จำในคลาสเรียน ติดสามสิบรูทสามติดหกสิบเลขหนึ่ง เฉียงคือสอง แต่ถ้าเราดูในรูปนี้ เฉียงอ่ะมันสิบแปด แปลว่าอะไร พี่ต้องคูณเก้าเข้าไปไง ถูกไหมพี่อยากให้รูปแดงๆกลายเป็นรูปน้ำเงินอ่ะพี่ต้องคูณเก้า คูณเก้าเข้าไปก็ได้สิบแปด ก็ได้เก้าก็ได้เก้ารูทสาม แปลว่าอะไร แปลว่าทำให้พี่รู้แนวตั้งเลยถูกไหม พอได้สิบแปดปั๊บแนวตั้งมันต้องเป็นเก้า และแนวนอนมันจะเป็นเก้ารูทสาม ทั้งเส้นนะ ทั้งเส้น เห็นนะ พี่ไม่ได้ใช้ sin cos tan ทำโจทย์เลย พี่ให้เองจำรูปนี้แล้วจำง่ายติดสามสิบรูทสามติดสามกับสามอยู่ด้วยกันหกสิบเลขหนึ่งแล้วก็เฉียงเลขสองแล้วก็คูณเก้าเข้าไปก็จะเป็นสิบแปด เก้า เก้ารูทสาม แล้วไงต่อ บางคนบอกแล้วไงยังไม่ได้ y เลย เดี๋ยวได้ครับ y มันเป็นด้านของมุมสี่สิบห้าไง พี่ให้จำว่า มุมสี่สิบห้านะพี่ให้จำว่าหนึ่ง หนึ่งรูทสอง ได้ไหม มุมสี่สิบห้าพี่ให้จำว่าหนึ่ง หนึ่งรูทสอง พี่ถาม ถามใจตัวเองดิ ถ้ามุมสี่สิบห้ามันเป็นหนึ่ง หนึ่งรูทสองแต่นี่มันเป็นเลขเก้าเองต้องคูณเลขอะไร คูณเก้าจริงไหม คูณเก้ามันจะได้อะไร เก้า เก้า แล้วก็ เก้ารูทสอง ก็คือถ้าแนวตั้งเก้าอ่ะ y ตรงนี้ต้องเป็นเก้าด้วย ซึ่งซึ่งจบแล้วข้อสอบหา y อ่ะ นี่ข้อสอบจริงๆปีหกเจ็ด ไม่มีใครมี อี ที ซี มี แล้วไม่ได้มีแค่สี่ข้อ มีเป็นสิบข้อแล้วมีทุกวิชาคณิตฟิสิกส์เคมีภาษาอังกฤษวิชาช่างมีหมด และไม่ได้มีแค่ปีหกเจ็ด หกหก หกห้าเราก็มี นะครับ อ่ะมาดูข้อสุดท้ายกันข้อสี่ อันนี้เป็นแค่ sample เรียกน้ำย่อย นะครับ แล้วเราจะได้รู้ว่าเอ้ยข้อสอบแบบนี้นี่คือแนวข้อสอบของการสอบตรงเข้าพระนครเหนือ นะครับ อ่าอีกข้อหนึ่งอ่าลองดูรูปก่อน ให้หาพื้นที่ผิว นะให้หาพื้นที่ผิว ห้าสิบสอง เคยท่องไหมครับห้าสิบสอง สิบสามถูกต้องครับ ตรงนี้ก็สิบสามด้วย เขาถามหาพื้นที่ผิว ถ้าเองนึกถึงกล่องสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยมีพื้นที่ผิวกี่ด้านครับ ถามใจดิมีพื้นที่ผิวกี่ด้าน มีตรงนี้หนึ่งด้าน ตรงนี้หนึ่งด้าน ตรงนี้หนึ่งด้าน ตรงนี้ข้างล่างหนึ่งด้านแล้วก็ด้านบนหนึ่งด้าน มีทั้งหมดห้าด้าน เอาด้านที่หนึ่งก่อน ด้านที่หนึ่งก็สี่เหลี่ยมนี้ ด้านข้าง ด้านข้าง เท่าไหร่ครับทุกคน ด้านข้างเท่าไหร่ ห้าคูณหกครับถูกต้องครับห้าคูณหกเท่ากับสามสิบครับ ต่อไปพี่อยากได้ด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่างเท่าไหร่ครับ ก็หกคูณสิบสองก็เป็นเจ็ดสิบสอง หก คูณสิบสองก็เป็นเจ็ดสิบสอง ต่อไปด้านบนครับด้านบน ในด้านบนฝาบนที่เอียงอ่ะ ก็สิบสามคูณหก ก็ เจ็ดสิบแปด ด้านบน ต่อไปเหลือ หน้า แล้วก็หลัง ด้านหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยม สูตรสามเหลี่ยมคือหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณห้าคูณสิบสอง หนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานก็สองตัดสิบสองก็เหลือหก หก ห้าก็ สามสิบ ส่วนข้างหลัง ข้างหลังก็เท่ากันถูกไหมหน้ากับหลังมันเท่ากันก็คือ สามสิบด้วย นะ นะด้านข้างนะข้างเป็นสี่เหลี่ยมก็ห้าคูณหก ด้านล่างก็สี่เหลี่ยมก็หกคูณสิบสอง ด้านบนก็สี่เหลี่ยมก็หกคูณสิบสาม ด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้ก็คือสามเหลี่ยมก็หนึ่งส่วนสองคูณห้าคูณสิบสอง ด้านหลังเท่ากันก็สามสิบ เอาพื้นที่ทุกด้านห้าด้านบวกกันนั่นแหละพื้นที่ผิวจริงไหม ก็สามสิบ สามสิบ สามสิบก็เก้าสิบ เจ็ดสิบสองกับเจ็ดสิบแปดก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกันได้สองร้อยสี่สิบ ไม่ยากเลยถ้าเองมีความรู้เรื่องพื้นที่ และเองเชื่อไหม อันนี้คือข้อสอบสอบตรงปีหกเจ็ด ข้อสอบ ที่นี่มีสอบรอบโควต้าเรียนดีข้อสอบโควต้าเรียนดีปีหกเจ็ดก็มีรูปนี้เหมือนกัน ถ้าใครอยากจะสอบโควต้าเรียนดีก็ดูในคลิปข้อสอบโควต้าเรียนดีอันนี้คือข้อสอบของรอบสอบตรงนะครับก็ หลังจากที่เราได้เห็นระเบียบการของการสอบเข้าเตรียมวิศวะพระนครเหนือได้เห็นข้อสอบจริงๆของเตรียมวิศวะพระนครเหนือแล้วถ้าใจน้องมีความอยากชอบ ชอบอยากเรียนเตรียมวิศวะอยากใฝ่ฝันว่าจะเป็นอาชีพวิศวะลองมาสอบพระนครเหนือดูสิครับลองชวนเพื่อน ลองมาสอบดูนะครับมากันเยอะๆนะครับที่นี่มีความสนุกมีความเพลิดเพลินนะ เรียนแบบสนุกและได้วิชาการนะครับได้ทั้งทฤษฎีได้ทั้งปฏิบัตินะครับก็ลองมาสอบที่เตรียมวิศวะพระนครเหนือดูแล้วก็มาพบกับข้อสอบเก่ามากมายกับที่ etctutor นะครับ etctutor ครบเครื่องเรื่องการสอบตรงเข้าพระนครเหนือนะครับก็สวัสดีฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube เตรียมวิศวะ นะครับ แล้วเราก็จะมีคลิปสาระดีๆมาให้นะครับฝาก อี ที ซี กวดวิชาไว้ด้วยครับสวัสดีครับ